คะไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาอยู่ติดป่าแม่วง ที่นี่ออกเก็บเห็ดเผาะขายนะคะ เรียกว่าเป็นการหารายได้เสริม แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างงามในช่วงฤดูฝนเป็นอย่างมาก เพราะว่าราคาดีดีค่ะหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เห็นบอกว่าบางพื้นที่กิโลละห้าร้อยบาทก็มี
ครับ โอ้โฮ นะครับ
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่ที่ติดป่าอุทยานแห่งชาติแม่วง อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ช่วงนี้ไม่ว่างนะคะ ต่างเข้าป่าเก็บเห็ดเผาะสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวในช่วงฤดูฝนกันอย่างคึกคัก แต่ละบ้านสามารถหารายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ชาวบ้านใหม่แม่เลวาตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงก็คือคุณก้านยนตศาสตร์นะคะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูการหาเห็ดเผาะของชาวบ้าน แต่ละวันชาวบ้านก็จะต้องเข้าไปแจ้งชื่อกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แม่วงก่อน
อืม
ถึงจะสามารถเข้าป่าเพื่อหาเห็ดออกมาขายได้
ครับ
แต่ละคนก็จะได้เห็ดเผาะออกมาขายวันละประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัม บางคนหาได้เยอะก็จะได้ประมาณวันละ ห้า กิโลกรัม สร้างรายได้เดือนละนับหมื่นบาทต่อครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ เห็ดที่หาได้ขายหมดกันแบบวันต่อวันเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีแม่บ้าน เอ่อ มีแม่ค้าเข้ามารับซื้อในถึงในหมู่บ้าน ส่วนราคาเนี่ยราคาดีมากๆ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม แต่ว่าเห็นบอกบางพื้นที่เนี่ยขายได้ถึงกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาทก็มี
โอ้
ก็ตามสภาพความอ่อนแล้วก็ความแก่ของเห็ดที่ชาวบ้านได้เก็บมานะคะ ยิ่งอ่อนเนี่ยราคายิ่งสูง
อืม
เพราะว่ายิ่งอ่อนเห็ดมันจะอร่อยนะคะเวลากัดเข้าไปทีเนี่ยมันจะดังเปาะไง
ครับ โอ้
เป็นที่มาของคำว่าเห็ดเปาะหรือว่าเห็ดเผาะนั่นเอง
อืม ครับ
ในช่วงฤดูฝนชาวบ้านก็สามารถหาเห็ดสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นกอบเป็นกำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในช่วงฤดูฝนแบบนี้ล่ะค่ะ
อืม แหม ยุโรปเขามี Truffle นะเรามีเห็ดเผาะโอ๊ย
ค่ะ เห็ดเผาะ
สู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ